วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเปลือกไข่ใช้แล้วนะคะ เปลือกไข่มีประโยชน์มากมายนะคะ ไม่ว่าจะแร่ธาตุนะคะ แล้วก็ป้องกันเรื่องของหอยทากมารบกวนด้วยค่ะ มาดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลย เริ่มจากการนำเปลือกไข่ที่ล้างแล้วนะคะ มาตากแห้งนะคะ หรือว่าไปคั่วก็ได้ ย่างก็ได้นะคะ ตามสะดวกเลยนะคะ หลังจากนั้นก็มาทำให้ละเอียดนะคะ ไม่ว่าจะทำวิธีการทุบ บีบนะคะ หรือตำก็ได้นะคะ หลังจากนั้นก็จะได้รับไข่ที่ละเอียดแบบนี้ค่ะ ก็เริ่มที่จะเตรียมผงชูรสหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เกลือปลายช้อนมาผสมกันนะคะ ก็กรอกใส่ขวด นะคะ หลังจากนั้นก็พร้อมใช้งานแล้วนะคะ อย่าลืมเจาะฝาเล็กน้อยเพื่อสะดวกในการให้ปุ๋ยนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ การทำปุ๋ยจากเปลือกไข่ไม่ยากเลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการที่เรากำจัดเศษขยะจากครัวเรือนนะคะ แล้วก็นำมาใช้ประโยชน์ในครัวเรือนได้ในฟาร์มได้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แล้วเราจะนำสาระดีๆมาให้เพื่อนๆดูกัน ขอบคุณค่ะ